สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันแต่เช้าเลยครับพี่น้อง ออกมาฝายพี่น้อง มาเลาะเบิ่งแต่เช้าเลย มาฝายแต่ว่าบ่ได้ยิงอยู่หน้าฝายพี่น้อง เลยมานั่งอยู่ต้นไทรครับ นี่ครับฝายอยู่ โอ้ บ่เห็นหรอก นี่แหละครับ ใกล้ๆ นี่ครับ เลยมาเข้าหมายต้นไทรพี่น้อง ขอโทษขอขมาเพิ่นแล้วล่ะ ขึ้นมานี่ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ว่าไต่อุ้มนี่แหละ มันแต่เช้าอยู่ก็จะมืดแน่จักหน่อย เช้าอีหลีเลยล่ะ <laughs> เดี๋ยวติดตามเบิ่งพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งนำกันครับ มาพี่น้อง บัดมาลุ้นเบิ่งนำกันครับ มันก็จะเป็นสีบางๆ เลยเด้อ ง่าไม้มันหลายครับ ต้นไทรมันธรรมดาแล้ว ต้นข่อยขึ้นแกมอีกต่างหาก สิมีโตบ่ แต่เช้าอยู่มันบ่แจ้งดีปานใด ลมพร้อม ขี้ฟ้าพร้อมพี่น้องมื้อนี้ ปลาลงหน่อยไหมพี่น้องเอ้ย โอ้โดนอยู่ครับโดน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 ครับโดน โอ้โดน โอ้ดินแห้ง โอ้โห ยันของยันของ เฮ้ยโอ้หลุดดิ เฮ้ย โอ้ยังอยู่ยังอยู่พี่น้องยังอยู่ โอ้โห โอ้ เพีย นั่นปลาคอคือปลาดูบ่รู้กันครับ หัวสีได้ลงนะพี่น้องเอ้ย ของไว้ดีๆก่อนของไว้ดีก่อน เอามีดลงไปนั่นนะ ไปพี่น้องพาลงไปเบิ้ง เดี๋ยวพอกันข้างหลังครับ ลงมาแล้วพี่น้องลงมาแล้ว ดึงคนจนจีบาดมือมาหัน โอ้ตะเวนพอดี ปลาโดแล้วกึบแบบนี้ เป็นปลาโดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เข้าแก้มเลย โอ้ยบ่หลุดออกแบบเขาแก้มเลย <laughs> เขาแก้มเขาแก้มครับ บ่หลุดกันเสียบ่ขาด ปลาดูพี่น้องปลาดู โอ้ ตกตกตกคนตก โอ้ลองมือ ฮะ นี่ ยังงับคนนะ หนึ่งโอ้โตโตโต หมื่น โอ้ ใส่จักโลเนี่ยพี่น้อง เขาเกี่ยมเลยครับ แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง โอ้ย ว่ามันบ่โดนไหม ว่ามันขำไหม เขาแก้มเต็มๆ ครับ <laughs> ดึงบาดมือคน ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปลดรถพี่น้อง พอแล้วครับ ตดใจ โอ้ น้ำดำปีๆ พี่น้องเอ้ย ไล่ตายเนี่ยได้จังหน่อย เดี๋ยวปลดจะเข้าคน ติดเข้าแก้มเลยพี่น้อง ใส่ 3 โลนี่แหละ 3 โล 4 โล 3 โลอยู่หรอก โอ้ย ออกง่ายตัวนี้ ดินมันดินแห้งเนาะ เก็บสิหลุดเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าด ลูกหัวพอด้วยนี่ ใส่ถุงกระเที่ยวเลยบัด <laughs> ไป พ้อกันข้างเทิงพุ่นเลยพี่น้อง มาครับพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งต่อ ปลดแล้วเรียบร้อย ตามที่ซ่อมเบิ่งมันปลามีอยู่ เห็นสองตัวเด้พี่น้อง แต่บ่รู้ว่ามันสิมาอยู่บ่เด้อ ใส่ถุงกระเที่ยวหอยไปพุ่นแล้ว ครึ้มซ้ำพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แดดบ่ค่อยดี ฟันงานั่นออกแล้ว งาคอยกีดีอยู่ <laughs> บังดีนัก เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งสิพ้อบ่ต้น ไม้แตกบ่ล่ะ บ่น่าสิแตกนะ ก็สิตื้นๆ แน่อยู่นะทุกคน ปลาขึ้นเร็วคักพี่น้อง ฟ้าก็มัวๆ บาดคือจั่งฝนสิตกเนี่ย ขึ้นอยู่หม่องเก่านะพี่น้อง ยิงบ่ทัน ขึ้นเร็วอีหลี ครึ้มพร้อมมืดพร้อม เมื่อคืนนี่ฝนรินแล้ว เอาครับพี่น้อง คือสิบ่ได้ยิงดอกครับ มืดเข้า มืดเข้า ขนาดบ่าย 2 เด้นี่ ปลาก็เห็นอยู่พี่น้อง เห็นขึ้นบักหลายเทื่อเลยเนี่ย คันแม่นโล่งๆ นี่ซัดแล้วนะ เห็นแต่ตอนเขาขึ้นเนาะ เห็นแต่ตอนเขากึบ แล้วลงไปแล้ว ไผสิไปยิงทัน ถ้าแม่นโล่งๆ นี่ยิงทันอยู่พี่น้อง นี่มันยิงบูเนาะ ง่าไม้สางหลังอยู่ หม่องเก่าเลยพี่น้อง สิได้ยิงแต้มเดียวนี่แหล้วเบิ่ง เดี๋ยวมื้อรุ่นสิมานั่งใหม่พี่น้อง ให้มันอากาศแจ้งๆ กว่านี้ก่อน ไปครับพี่น้อง ลงก่อน สิได้แต้มเดียวนี่แหละ เดี๋ยวเบิ่ง ปื๊ด ยุงกัดเติงอีกแล้ว เฮ้ย ขนาดแว่นตาออโต้ยังซ่อยเหลียวบ่ได้เลยพี่น้อง ยังมืดอือคืออยู่คือเก่าครับ มืดอีหลี ไป พ้อกันข้างล่างครับ ครับ ลงมาแล้ว เนี่ย ลงมามันก็คือจั่งแจ้งดี มันบ่แม่นได้ อยู่ในกล้องน่ะแจ้งอยู่ แต่อยู่เทิงต้นไม้น่ะมืดอือคืออยู่พี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ มันอยู่ใต้ต้นไทรมันเป็นเลยล่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาแก้มือใหม่ ฝากไว้ก่อน <laughs> ฝนตกเนาะเมื่อคืนนี่แหม สิได้แต้มเดียวนี่นะพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งปลาจนว่าแห้งเบิด ใบไม้จั่งใดยังขูเข้าไปในหั่นบ่ เข้าไปได้จั่งใด มีงูลูกคกเลยแข็งกีเด้ <laughs> เดี๋ยวสิไปสั่งให้เบิ่งนะครับ สั่งในบ้านหมดละ ถืกลมซะแล้ว ลมแฮง เทิงบดเทิงลม คักขนาด ต้นไทรพี่น้อง หุ่นหม่องนั่งครับ โอ้ คักขนาด แก้มัดอย่างดี โอ้โห แห้งแข็งไงเบิดพี่น้องเอ้ย เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ เดี๋ยวสิมานำอีกอยู่นะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปแจ้งในคลิปเลยล่ะครับ ว่าปลาจักโล เดี๋ยวไปชั่งเบิ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันครับ สวัสดีครับ ไป เข้าบ้านไป